งวดนี้เลขแปดนะคะ อ่างวดนี้คำนวณได้เลขแปด อ่าเรื่องมาหรือไม่มายังไงก็ ก็ไปวัดกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้หน้างาน นะคะ จะมาแนวไหน อ่ะ ถามเยอะมากถามเหมือนฉันเป็นไอเนี้ย เหมือนฉันเป็นเอ่อ ผู้อ่าอะไรนะผู้สัมผัสญาณได้อะผู้สัมผัสอนาคตได้อะเจ๊หนึ่งสี่จะมาไหม เออ จริงๆแล้วมาได้ทุกตัวนะจ๊ะ เออมาได้ทุกตัว เธอถามฉันขนาดเนี้ยเธอก็ถามเลยหวยออกอะไร อืมใช่ไหม เจ๊หนึ่งสี่มาไหม เจ๊ไอ้นั้นมาไหมไอ้นี่มาไหมโอ้เธอเธอเธอถามฉันขนาดเนี้ยฉันเออถ้าฉันตอบเธอได้ว่ามาหรือไม่มาน่ะ ฉันตอบไปเลยดีกว่าไหม เออหวยออกอะไร จบแค่นั้น ถามว่ามาได้ไหม ก็สุดแท้แล้วแต่นะคะสุดแท้แล้วแต่ดุลพินิจเลย นะคะแล้วแต่เอ่อจะโปรดจะปานจะอะไรก็แล้วแต่เนาะมาได้หมดทุกตัว นะคะ มาได้หมด อ่ะใครเห็นเลขอะไรฝากคอมเมนต์อ่าฝากคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะ มาได้หมดจ้ะ อืมต้องพูดแบบนี้ว่ามาได้หมด อ่า งวดนี้เราให้แปดนะคะให้แปด ออมสินด้วยออมสินก็แปดแม่ ชัดนะคะแม่ชัดนะ ชัดนะคะ ชัดนะแม่ชัดนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อน อ่ะ อีกหนึ่งตัวเลขนะคะ อ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ ออมสินก็ให้แปดออมสินงวดที่แล้วเม็ดเดียวหนึ่งแปดแปดเอ้ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ อ่ะขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะตอนนี้คนดูทางอ่าแอปสีฟ้า สองหมื่นสี่พัน ท่านกับสวัสดีนะคะ โอเคอ่ะ เห็นไหม เห็นนะคะคุณแม่ อีกหนึ่งตัวอันนี้หนูต้องบอกก่อนว่า ฟันธงไม่ได้นะว่าคือคือจะเป็นหนึ่งหรือจะเป็นเจ็ดเพราะว่าอันนี้เป็นธูปแบบใหม่ นะคะอย่างที่เราบอกเบื้องต้นนะคะว่า เป็นธูปแบบใหม่ ไม่รู้ว่าลักษณะของตัวเลข จะเป็นเหมือนที่แบบเคยจุดๆมาไหมแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นเป็นอะไรอะ อ่า เป็นอะไรอะแม่ อ่าใช่ค่ะหนูว่าเป็นตุ๊ดค่ะหนูรู้ค่ะแม่ เห็นไหมเอ่ย ทุกท่านเห็นเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นเหมือนกันนะคะ เออ เดี๋ยวถ้าเห็นไม่เหมือนกันเดี๋ยว เสียตังค์ตัดแว่นอีก อ่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะ เป็นอันน่าจะใช่นะคะ เธอจะมาแบบว่า มาเรียงเลยเหรอ ที ทู วัน check it out อะไรเงี้ยเหรอ อ่ะ โอเค โอเคนะคะคุณแม่โอเคนะ อ่ะก็สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนี้นะคะก็ขอให้ คุณผู้ชมนะคะแล้วก็ลูกเพจเจ๊ฟองเบียร์ทุกคนนะคะผู้ติดตาม นะคะทุกท่าน สิบหก พฤษภานี้ไม่ว่าใครจะเสี่ยงโชค เลขไหนหรือเลขอะไรก็แล้วแต่ นะคะขอให้สำเร็จ และก็สมหวัง ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ นะคะ อ่า สิ่งใดที่พึงที่ปรารถนาก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกๆประการนะคะ อ่ะโอเคนะคะคุณแม่โอเคนะ เดี๋ยวต้องปิดไลฟ์แล้วนะคะ อ่า อ่ะแล้วก็ฝาก add ไลน์ นะคะ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่เพจได้ปักหมุดไว้นะคะอันนี้จะเป็นไลน์จริงๆแล้วก็เป็นช่องทางในการติดต่อนะคะสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถ add ไลน์ สามารถ add ไลน์ไว้ได้นะคะอันนี้เป็นไลน์จริงแล้วเราก็มีไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะถ้าเห็นเป็นไลน์อื่น นะคะที่อ่าที่ไม่ใช่เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดอันนี้นั่นคือมิจฉาชีพแน่นอนนะคะ add ไลน์ไปแล้วจะเป็นชื่อไลน์ว่าเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด นะคะ หรืออาลองเช็คได้นะคะแอดมีอามีแอดนำหน้านะคะแอด บี หนึ่งหกเจ็ดแปด เพียงเท่านี้นะคะ ก็วาวาจาใดไม่สุภาพนะคะ พูดอะไรไปเอ่อทำให้รู้สึกไม่สบายใจขุ่นเคืองใจต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็อยากจะนำสื่อ เพื่อความบันเทิงนะคะอ่ะโอเคกราบขอบพระคุณมากค่ะแม่สวัสดีค่ะ